ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JBTopup ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เมื่อคืนนี้นะครับ เจ้า map Click Simulator ได้ทำการอัปเดตครั้งที่ ห้า เข้ามาใน map นี้ฮะ ซึ่งอัปเดตในครั้งนี้ฮะ อัปเดตดินแดนใหม่เข้ามาในโลกของ Space World ครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อมีดินแดนใหม่ก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงเซตใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงเซตใหม่ที่เข้ามานะครับ พลังจะอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดให้ผมเดานะ ผมเดานะครับ ผมว่าหนึ่ง Trillion ในคลิปนี้น่าจะได้เห็นอย่างแน่นอนครับ แล้วอัปเดตที่เข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับ มาพร้อมกับอัปเดตของวันขอบคุณพระเจ้าฮะ ซึ่งจะมีในเรื่องของ Exclusive ตัวใหม่เข้ามาด้วย แต่สิ่งที่ผมสนใจนั่นก็คือเจ้า New Mega ในดินแดน Space World ครับ เจ้า Mega เนี่ยมันคล้ายๆกับเจ้าฮิวของเจ้า map Pet Simulator X ถูกไหม ซึ่ง Mega น่าจะเป็นตัวที่หายากที่สุดใน map นี้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าเจ้า map นี้จะไม่ได้บอกครับว่ามี rank ใหม่เข้ามาด้วย เพราะว่าผมสามารถที่จะ rebirth ได้แล้วครับแฮกเกอร์สามฮะ จากคูณเงิน สี่ ล้านกลายเป็นคูณเงิน ห้า ล้าน บอกเลยว่าเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ล้านเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ แต่เดี๋ยวผมค่อย rebirth ละกัน เพราะว่าการ rebirth เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ ห้าสิบสอง เอส พี ตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มนอกรอบฮะ มีเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เอส พี อืม ก็คิดว่าน่าจะสามารถปลดล็อกดินแดนใหม่ แล้วก็เปิดไข่ดินแดนใหม่ได้นะ หวังว่าจะไม่แพงจนเกินไปนะครับ และก็เหมือนเดิมฮะ เราต้องไปดินแดน Space World ซึ่งผมชอบทุกครั้งเลยนะ ที่ผมได้ไปดินแดน Space World มี cutscene ทุกรอบจริงๆ เท่มากๆ และนี่คือดินแดนใหม่ที่อัปเดตเข้ามาฮะ และเดี๋ยวก่อนนะ อัปเดตเข้ามาแค่ดินแดนเดียวอีกแล้วเหรอ ผมรู้สึกว่าอัปเดตแค่ หนึ่ง ดินแดนต่อ หนึ่ง อัปเดตเนี่ย มันน้อยไปนิดหนึ่งนะ จริงๆเนี่ยควรจะสัก สองถึงสาม ดินแดนอันนั้นกำลังดีเลย แต่อันนี้อัปเดตเข้ามาดินแดนเดียวเองอะราคา ยี่สิบสี่ เอส พี โอเค ปลดล็อกเลยแล้วกันฮะ เพราะว่าเงินเหลือๆเลย มาดูกันว่าดินแดนนี้คูณเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดให้เดา หนึ่งร้อยห้าสิบ แน่ๆเลยคูณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จริงด้วยฮะ เพิ่มดินแดนละ ห้าสิบ นั่นเอง ซึ่งไข่ของที่นี่ฮะ ฟองละเท่าไหร่ไหนมาดูซิ หนึ่งร้อย เอส เอ็กซ์ โอ้ my god ราคาถูกมากๆครับ และเดี๋ยวก่อนนะ ก็คือเจ้าตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้มันคือเจ้าตัวเมกาถูกไหม โอกาสออกเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะสัก ศู นย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะ ไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีแล้วนะครับ อืม และมีคนเปิดได้ไปแล้วด้วยนะ นี่คือหน้าตาของเจ้า Mega ตัวใหม่เหรอ อืม เหมือนลิงเลย <laughs> ใช่ฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลิงนะ น่าจะเป็นลิงในอีเวนต์วันขอบคุณพระเจ้า มันไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วถูกไหม นอกจาก Rebirth ซึ่งการ Rebirth เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไว้หลังสุดเลยนะครับ เพราะว่า Rebirth เนี่ย ห้าสิบสอง เอส พี ตอนนี้ผมมี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เอส พี คือเยอะมากๆนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือไข่ Exclusive ที่เข้ามาสินะ ราคาฟองละ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันแอบแพงไปนิดหนึ่งแล้วก็น่าจะไม่คุ้มค่านะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยง Exclusive นะครับ เจ้าตัว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เจ้าตัวนี้จะ Copy Damage พลังสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของเราฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้เจ้าตัว สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าเจ้าตัว Mega หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าไม่คุ้มแน่ๆฮะ เพราะฉะนั้นผมจะข้ามการเปิดไข่ Exclusive ไปแล้วกันนะมาที่ booster ครับ แล้วก็ ซื้อ Lucky Booster สาม ชั่วโมง เก้าสิบเก้า Robux เลย อันนี้ขาดไม่ได้นะ จะเปิดไข่ก็ต้องซื้อฮะ แล้วก็ Ultra Luck ครับ เจ้า map นี้ยังเหมือนเดิมนะ ไม่มี game pass Lucky นะครับ มีแต่ booster อย่างเดียว โอเค อีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux ซื้อมาเรียบร้อยฮะ จากนั้นก็อย่าลืมที่จะกดใช้งาน แต่เดี๋ยวก่อน ผมมีแบบ สิบห้า นาทีอยู่นี่นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวก่อนผมซื้อ สาม ชั่วโมงมาทำไมเนี่ย โอเค งั้นใช้ สิบห้า นาทีมาก่อนครับ แล้วก็ สิบห้า นาที มาดูกันว่า สิบห้า นาทีนี้ ผมนั้นจะเปิดได้ตัวอะไรบ้าง แล้วพลังเท่าไหร่ฮะ ผมจะลองเปิดก่อนนะ ถ้าเกิดผมดวงเกลือมากๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป Trading Plaza ครับ มาเริ่มเปิดชุดแรกกัน และออกมาเป็นตัว common <laughs> เจ้าตัว Epic นะครับ เป็นระดับ question mark นั่นหมายถึงว่าเจ้าตัว Epic เนี่ย น่าจะหายากพอสมควรเลย โอ้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ช่องเก็บของจะเต็มฮะ และผมได้เจ้าตัวระดับ rare มา หนึ่ง ตัวถูกไหมโอกาสออก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือระดับ rare นะครับ เหลือจะเชื่อเลยนะ และเจ้า map นี้ก็ยังไม่มีระบบ craft ore เข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเจ้าตัวระดับ rare ครับ แบบธรรมดายังไม่ได้เป็น golden เลยนะ พลัง แปดสิบห้า billion โอ้โห โอเค ผม craft เจ้าตัวนี้เป็น golden ก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ระดับ common อ่ะ craft มาเป็น golden ให้หมดเลย นี่คือเจ้าตัว uncommon และเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะทำไมมีคำว่า shiny อยู่บน uncommon เจ้า map นี้มีระดับ shiny ด้วยหรือนี่ พลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก billion ฮะ พลังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่แน่นอนครับว่าระดับสูงสุดก็คือระดับ Radiant นะ อืม ผมว่าในคลิปนี้เราน่าจะได้เห็นพลัง หนึ่ง trillion อย่างแน่นอนเลย เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ เอฟ เค เปิดไข่ประมาณสัก สิบ นาทีดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า สิบ นาทีนี้ผมจะได้เจ้าตัว Uncommon แล้วก็เจ้าตัว Rare เนี่ยมากี่ตัวแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นระดับ Radiant ได้หรือเปล่านะครับ หวังว่าระดับ Rare เนี่ยถ้าเกิดกลายมาเป็น Radiant น่าจะมีพลังสัก แปดร้อย billion นะ อันนี้ผมเดานะครับ แต่คิดว่าน่าจะถึงนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่า สิบ นาทีนี้ผมจะได้อะไรบ้าง
Herman Winstead. Herman Winstead.
และนี่คือ สิบ นาทีที่ผมนั่งเปิดมานะครับ ผมได้เจ้าตัว Epic มาแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นครับ พลังของเจ้าตัว Epic ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า billion แบบระดับธรรมดานะ ส่วนที่เหลือเนี่ย Uncommon ระดับ Rare เนี่ยผมก็ได้มาพอสมควรนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวระดับ Rare ฮะ ผมจะมี Golden แค่ สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะว่าเจ้าตัว Rare ตัวนี้จะสามารถกลายมาเป็นระดับ Rainbow ได้หรือไม่ฮะ ว่าแล้วก็ขอเสี่ยงดวงเลยแล้วกันนะ มาที่ Rainbow Machine ตรงนี้ครับ และก็เปิดด้วยที่ระดับ Rare ฮะ ผมใช้ สอง ตัวนะครับ โอกาสที่จะกลายมาเป็นระดับ Rainbow เนี่ยมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มาดูกันฮะว่าโชคจะอยู่ข้างเราหรือไม่ มา มาดูกันฮะ แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และดูเหมือนว่า <laughs> โชคจะอยู่ข้างเราฮะ มาต่อกันที่ตัว Uncommon ฮะ ใช้ ห้า ตัวเพื่อ confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วกัน อันนี้ไม่ต้องรุ้นฮะ ได้อยู่แล้วนะครับ และนี่คือเจ้าตัวระดับ Rare แบบ Rainbow ฮะ พลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า billion อืม ดูเหมือนว่าพลังจะไม่ถึง แปดร้อย billion นะเนี่ย โอเคฮะ มาลองทำให้เจ้าตัว Rare กลายมาเป็นระดับ Radiant ดูครับ มา ซึ่งผมจะไม่รอนะครับ ต้องใช้กี่ Robux นะ ผมจำไม่ได้ละ ใช้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะคุ้มค่าสำหรับคนดูนะ เพราะว่าคนดูน่าจะอยากรู้ฮะว่าเจ้าตัวนี้พลังมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว โอเคฮะ เคลมมาเลย และพลังของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ billion oh my god พลังมันน้อยกว่าที่ผมคิดไว้อีก แต่ถ้าเกิดมาเป็นเลเวล สามสิบ ล่ะ อืม โอเค ถ้าเกิดเป็นเลเวล สามสิบ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เกินคาดเอาซะมากๆเลยฮะ จากเลเวลหนึ่งพลัง ห้าร้อยสิบ billion เมื่อเลเวล สามสิบ ครับ พลังอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า trillion แต่ใช้เพชร สี่แสนแปดหมื่น โอเค ผมว่านี้คุ้มค่าสำหรับผมอยู่แล้วนะครับ ก็จัดมาเลย <laughs> นี่คือสัตว์เลี้ยงพลัง หนึ่ง trillion ตัวแรกของผมฮะ ผมคิดไว้แล้วไม่มีผิดนะครับว่าสัตว์เลี้ยงในดินแดนใหม่จะต้องมีพลังเกิน หนึ่ง trillion อย่างแน่นอน และได้มาเป็นที่เรียบร้อยฮะ รู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ถ้าเกิดจะให้คลิปนี้จบแบบสวยงามก็ต้องแวะมาช้อปปิ้งกันสักหน่อยครับ และเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือเจ้าตัว mega วันขอบคุณพระเจ้าฮะ มันคือแมวเหรอ ใช่แล้วเขาคือแมวฮะ และออกมาแค่ สามสิบเอ็ด ตัวเท่านั้น แต่ว่าราคา อื้อหือ ยี่สิบสี่ ล้าน ถ้าเกิดผมซื้อ โอ้โห ยี่สิบสี่ ล้าน ราคาเกิน สองพันสองร้อย Robux ฮะ อันนี้ไม่ไหว อันนี้แพงไป ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน นี่ก็จะตัว mega เหมือนกัน เดี๋ยวนะ โอ้โห แต่ละตัวราคาแพงมากเลยครับ โอเค ดูเหมือนว่าจะต้องข้ามไป โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สามสิบเอ็ด ตัวที่ออกมาครับ มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ สาม ตัวแล้ว สรุปมัน rare จริงไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมาขายกันเยอะจังเลย อันนี้พลังต่ำ อันนี้พลัง หนึ่งร้อย billion มีมากกว่า หนึ่ง trillion ที่ผมมีหรือเปล่า น่าจะมีนะ ต้องหาดีๆ เอาละนี่คือเซิร์ฟที่ สิบ แล้วนะครับที่ผมเปลี่ยนมา ดูเหมือนว่าเจ้าตัว Epic ระดับ Radiant ไข่ฟองใหม่ จะยังไม่มีคนขายหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนนะเซิร์ฟเวอร์นี้คนค่อนข้างเยอะฮะ อาจจะมีให้รุ้น โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าเจ้าตัว Epic ระดับ Radiant น่าจะหายากพอสมควร และเหลือจะเชื่อครับว่าไม่มี no อยากจะช้อปปิ้งสักหน่อย แต่ว่ายังไม่มีคนมาขายฮะ คือตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาหลายเซิร์ฟเวอร์มากเลยนะ โอเค ลองมาดูฝั่งนี้ดูฮะ เผื่อว่าฝั่งนี้จะมี ฝั่งนี้ก็ไม่มี <laughs> เดี๋ยวนะ หายากจังเลย โอเค ดูเหมือนจะต้องถอดใจฮะ ในคลิปนี้อดช้อปปิ้งเลย แต่ก่อนจะจบคลิปฮะ ขอ rebirth หน่อย ถ้าเกิดให้ผมเดานะฮะ ผมว่าเจ้าแฮกเกอร์สามเนี่ย น่าจะเป็น rank สุดท้ายแล้วล่ะ อืม มาดูกันว่าใช่หรือเปล่า rebirth มาเลย และเรียบร้อยครับ rank แฮกเกอร์สามคือ rank สุดท้ายของอัปเดตในคลิปนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในคลิปนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ See you next time.